ครับสวัสดีครับผมพี่ผมนพลมาเตกเย่นะครับผมหลังจากเราส่งรถไอ้รุ่นนี้ไปแล้วที่สระแก้วเพิ่งกลับมาถึงเลยนะครับผมนี่ก็เกือบ5 โมงแล้วแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปบุรีรัมย์ต่อแต่เราก็อยากจะรีวิวให้ลูกค้าดูอีกรอบนึงก่อนนะครับผมว่าไอ้ตัวนี้มันมี option อะไรยังไงบ้างนะครับผม ก่อนอื่นเลยครับตัวนี้ครับเห็นเสาสูงนะครับผมตัวนี้เป็น2เสานะครับผมเสาสูง5เมตรนะครับผมรับน้ำหนักได้3ตันนะครับผม30นี้ไม่ได้เขียนเท่ๆนะครับผมมันหมายถึงชื่อรุ่นนะครับผม3ตันหรือไม่ดูที่ nameplate ตรงนี้ได้นะผมจะมี nameplate บอกอยู่นะครับผมว่ายกน้ำหนักเท่าไหร่เสาสูงเท่าไหร่นะครับผมตรงนี้เลย เนี่ย rate load capacity นะครับผม 3,000 กิโลนะครับผมแล้วก็ยกสูง 5,000 มิลนะครับผมก็คือ5เมตรนั่นเองนะครับผม เห็นไหมครับตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งครับคือมันจะเป็นเครื่องISUZU นะครับผมถ้าลูกค้าใดมี budget หน่อยนะครับก็ จัดตัวนี้ก็ได้นะครับผมแต่ถ้าไม่มีมี budget ที่จำกัดเล็กน้อยนะครับผมก็สามารถเล่นเครื่อง ชิงชายเครื่องจีน by MultiX ได้นะครับผมตัวนั้นเราก็ทนเหมือนกันมันจะเทียบกันเลย พวกนี้มันจะขึ้นอยู่กับแบรนด์เลยนะครับผมเนี่ยจะเห็นว่า ISUZU Make in Japan นะครับผมใบประกันก็มีหมดนะครับผมของ ISUZU Motor Limited นะครับผมโอเคนี่เห็นไหมถึงแม้ rate ช่วงนี้จะขึ้นนะครับผมแต่ราคารถโฟล์คลิฟต์เราไม่ขึ้นตามนะครับผมพยายามจะ suffer ให้ลูกค้านะครับผมจะได้ไม่มีปัญหานะครับผม เห็นไหม ตูดนี้ก็ตูดแท้นะผม3ตันนะครับผมล้อก็ยางตันหมดนะครับผมเห็นไหม คิ้วอัดคงอัดคิ้วหมดนะครับผมของ MultiX นี่คือรถที่เตรียมจะส่งเลยนะครับผมรถที่เตรียมจะส่งเรา checking สุดท้ายให้ลูกค้านะครับผม ก็เดี๋ยวจะลอง ยกแล้วก็ลองขยับนิดๆหน่อยๆนะครับผมเพราะว่าอาจจะมีหลายคลิปแล้วที่เห็นไปแล้ว ก็จะมีโชว์นิดๆหน่อยๆนะครับผมเพื่อให้ลูกค้ามีความมั่นใจกับของ MultiX เรานะครับผม ว่าทุกอย่างเราก็พยายามจะทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นมากที่สุดนะครับผม ลืมไปนะครับผมว่าเกียร์มันไปอยู่ตรงเกียร์เดินหน้านะครับผมแล้วยังไงก็จะสตาร์ทไม่ติดมันจะมีระบบ safety ของมันอยู่ อยากให้เข้ามาใกล้ๆอยากให้ฟังเสียงเครื่องนะครับผมเพราะว่าลูกค้าตัวจริงต้องรู้เสียงเครื่องนะครับผมว่าเสียงเครื่องเนี่ยมันเป็นยังไง มันแน่นไหมมันอะไรไหมนะครับผมก็จะได้รู้กันไปเลยโดยที่เราไม่ต้องมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะมันจะดีไหมอะไรไหมนะครับผมก็ ให้รู้กันไปเลยครับเนี่ยเสียงประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเสียง ISUZU นะครับผม Make in Japan นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าลูกค้าไม่ สะดวก มาดูเราก็เลยว่าถ่ายให้ดูเต็มที่หมดเลยนะครับผม อันนี้ก็จะขับให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับผมเพราะว่ามันพื้นที่ จำกัดเล็กน้อยก็จะถอย นี่ก็เสาสูงนะครับผม นี่ ว่ามันก็จะมีคลิปออกถ่ายหน้าสถานที่นะครับผม ระบบเบรกนะครับผม เพราะว่าตัวนี้นะครับผมก่อนที่จะส่งมาถึงมือเรานะครับผมก็ทางโรงงานนะครับผมที่ ได้รับ CE นะครับผมเขาก็จะได้ checking ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมแต่เราก็มีการ checking ซ้ำอีกทีหนึ่งตอนลงตู้นะครับผมแล้วก็สุดท้าย checking ก่อนไปส่งลูกค้านะครับ และสุดท้ายเลยจริงๆก็คือ checking ต่อหน้าลูกค้านะครับผมว่าระบบทุกอย่างไม่มีผิดพลาดไม่มีเสียหายอะไรนะครับผมเห็นไหมเสามันจะสูงหน่อยไม่รู้กล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับผม ตัวนี้นะครับ ลองสังเกตเดี๋ยวจะทำงาสไลด์นะครับผมงาสไลด์ เห็นไหมงาสไลด์ซ้ายขวาจะได้ประมาณ10 เซนนะครับผมตามสเปคของมันเลย ตรงนี้ full option มากๆไม่ full option เราไม่ขายครับผม MultiX ไม่ขายนะครับผมเราจะขายแต่พวก full option นะครับผมแต่ตรงนี้2เสามันจะไม่มีตัว full ฟรีนะครับผมแต่ถ้า3เสาเราจะมี full ฟรี นี่ลูกค้าบุรีรัมย์เขา request 2เสามาก็เหยียบประมาณนี้นะครับผมพวกไฟเฟยนะครับผม ก็ติดหมดนะครับผมไฟลงไฟเลี้ยวนะครับผมนี่ก็ checking ถ่ายวิดีโอไป checking ให้ลูกค้าไปด้วยเลยนะครับผมสุดยอดมาก ก็ยังไงนะครับผมอยากให้มาลองดูรถได้นะครับผมรถเราก็จะมีทั้ง2สาขานะครับผมแต่ตอนนี้รถใหม่จะอยู่ที่สาขาสมุทรสาครเป็นหลักก่อนนะครับผมส่วนสาขาสาย2นั้นจะเป็นพวก hand stacker ตัวเล็กๆนะครับผมแล้วก็พวกมือ2นะครับผมก็ยังไง สนใจยังไงนะครับผมก็ติดต่อกันเข้ามาครับว่าสอบถามราคาสอบถามเครื่องสอบถาม ส่งรูปการใช้งานของลูกค้ามาได้นะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เราก็จะไปส่งรถเจ้าตัวเครื่องชิงชายก่อนที่บางละมุงนะครับผมในส่วนตัวนี้เราจะไปวันอังคารหน้านะครับผมวันนี้วันที่14เนาะก็เดี๋ยวเราเจอกันนะครับผม ไปเลยครับ แหมสุดยอด